บางมันสุกแล้วนะเดี๋ยวมันสิไปสุกอีก
เอาเบิร์ดบอกใส่เบิร์ดเลย
เออใส่เบิดโลด
อืมพี่น้อง
<laughs> ไว้กินหลายๆมื้อ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับ กินเจียวบักม่วงมาโอ้ยเผ็ดจนน้ำตาแตก แต่ละกินจำเจียวบักม่วงเนาะก็เลยกินส้ม เผ็ดจนน้ำตาแตกพี่น้อง เผ็ดแห้ง ตอนนี้เวลาสี่โมงแลงครับพี่น้อง พอดีเฮาเฮ็ดแนวกินแล้วเนาะ เฮ็ดพะแนงเนื้อเอ้ยพะแนงหมูนะครับ แล้วก็ ต้มไข่ไอ้ต้มพะโล้เนาะ ขาหมูพะโล้ขาหมูนะครับ เฮาสิตัก แบ่งไปส่งเรือนแม่แม็กนำเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาน้องขิงไปเอาแนวกินไปส่งย่าเพิ่นเนาะ ไปส่งแล้วก็ออกมาดอกพี่น้องบ่ได้อยู่ดนดอก พู้นแหล้วห้าโมงหกโมงพู้นแหล้วฮอดมากลับฮอดเรือน เอาข้ามไปส่งเนาะ ไปเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาแนวกินเฮาคลิปเฮ็ดแนวกินนะครับไปเบิ่งในคลิปแม่น้ำขิงได้เด้อพี่น้อง วิธีขั้นตอนการเฮ็ดพะแนงหมูเนาะ กับพะโล้เดี๋ยวมื้อแลงเฮา สิมากินกันเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาแนวกินเฮาก่อนครับพี่น้อง นี่ก็หน้าตาพะแนงเฮาเนาะพี่น้อง ให้เฮ็ดไว้แล้วตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว น่ากินบ่ครับพี่น้อง ใส่กะทิสองกล่องเข้มข้นแรงครับ ตักหยอแบ่งไปส่งเนาะ แบ่งกันกิน โดนโดนเทื่อได้ <coughs> เฮ็ดอาหารไทย นี่ครับพี่น้องขาหมูเปื่อยเป็นเปื่อย มื้อแลงเราจั่งสิมากินกัน แต่สิตักแต่พะโล้ดอกไปส่งเพิ่น อืมครับพี่น้อง เครื่องมันแห้งมันบ่ชุ่มฉ่ำน้ำ เอาแต่ไข่พะโล้ดอกไปส่งเพิ่นจักสี่ห้าหน่วย ของมักบ่าวหน่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาซิม เดี๋ยวสิซิมก่อน อืมเข้มข้น สุดยอดเลยครับ พี่น้องกำลัง เราตักเกียงแล้วเนาะ สิเดินทางไปบ้านตั้งลางครับพี่น้อง ห่างจากหน้าในก็บ่ไกลครับ ไปทางประมาณ สามสี่กิโลครับ ทางเข้าอีกไปกับน้ำขิง สวัสดีแน่สวัสดีป้าลุงแน่
สบายดีป่าลุง
จะสิไปบ้านตั้งลางกับลุงบ่มื้อนี้ เพิ่นอยากไปเบิ่งต้นคริสต์มาสอาวเพิ่น ไปพี่น้อง เดินทางกัน พูดแล้วทาง โคกนาขามพุ่นเนาะ สิเดินทางไปแล้วพี่น้องไปพ้อกันอยู่ขัวครับ สิย่างข้ามขัวได้มื้อนี้ มาฮอดท่าเรือพี่น้องพอดี พอสาวตีบสิข้ามนำ เราก็เลยข้ามนำเพิ่นเนาะ ไปย่างดีๆเด้อน้ำขิงเดี๋ยวมันสิตก
โอ้ว่าเก็บผักอันนี้ <laughs> เขาจะมาเกี่ยค่อยขึ้นเติม
เขามาเกี่ยวหญ้าให้งัวค่ะ
เออค่ะลืมไป ก็ว่าหลานเพิ่งอะไรกระต่าย หัวพิษสื่อ
มีคนอยู่เรือนบ่ล่ะ คือเงียบน่ะ นั่นเด้อ่าวเจ้า <laughs> ใส่แม่ซั่น อู้พู้น
ใช่ป่าน
เอาแนวกินมาส่งอีแม่พี่มาเอาแนวกินให้ย่าเจ้าแหม
เอาหยังลูก
ใช่ป่านนี้
บ้านไปเล่นนะอยู่ตรงอยู่หนองอยู่ไหนะ
ไข่พะโล้
โอ้
กับ พะแนงหมู
ไม่ใช่
โอ้เอามาไปใส่
เฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอาเอง
แม่
โอ้
นะ
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเรามาส่ง น้อยๆยังเข้าไปกินอยู่พุ่น
อืม ของโปรดน้อยๆได้นี่
<laughs> ไข่พะโล้ดอนมันอยากอันพะแนง
หุงข้าว
เดี๋ยวก็ขอ
แซ่บ
ก็ขอหง
ความหอนๆอือพอสิไปหุงข้าวก่อน
แม่น กินแลง
อืมหุงข้าวไว้กินเด้อ
โอ้เขาเจ้าอยู่สวนผักผมไปเด้
บ่
คุณเขาอยู่สวนผักคุณไปหาเขาอยู่ผักคุณเบิดโคกทิ่มละ
ไป ไป
เรื่องเขาขายหน้า
เสร็จแล้วน้ำขิงคือไวแท้ พูด <laughs> ไปพี่น้องไป ไป หาทีมงานเพิ่น อยู่สวนผัก สวนผักอีหลีเพิ่น พู้น ได้ยินแต่เสียงโจกเจกโจกเจกกันอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ย เอาขนมน้ำเอื้อยขอบขอบใจลุงแล้วบ่ ขอบใจลุงแล้วบ่
ขอบใจ
เอาเนี่ยกินมาส่งอีแม่ ไปแบ่งกันกินเด้อ
ได้
ไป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 โฮมไปโฮมไปโฮม
ไปไปเที่ยว
ป้าเศษซากอารยธรรม เบิดยี่วะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสี่ขวดป้าดโถ
อะไรก็ไปเที่ยว
เข้าบวยไปบริษัทตาสตักแต่ยังเดียว
เต้นได้เงินได้คำกูกับว่าว่าดอก <laughs> เมาเป็นเมา
เขาว่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีนะพี่น้องมาเห็ดสวนผักกัน เขาเขาสิไปดอน
บ่บอกกับหัวดอกเห็นเห็นคลิปเป็นหัวว่าสันคลิปบอดอนนะ ไอ้เวิ้งหรอ
บ่
ตอน
อ้ายดอนน้องคลิป
ลง
ไอ้ดอนโลกคลิป
อ้าวอย่าเต้นขอเต้นจะมาคอย
สาวตีบกระโดดเด้า กระโดดเด้า แบบว่าเมื่อยบ่ลาเลยนะ
มีมือไม่เต้นยังเดียวจะขอช่วงว่าวโอ้ เต้นจะช่วงว่าวแล้วกะ
คอยสร้างไปอยู่พี่พี่ คอยบ่ได้กิน
ไปสิไปบ่หอดฉันนะคะ
ตอนไปหากระเจของกระซ่าอะไรนี่เจ้าบ่ได้
ยังมากินตำบักหุ่งกันเซ้ยเด้ตีสองสองโมง อ้าวพักมันขึ้นเหรอตัวเนี่ย
แล้วขึ้นแล้ว
กูอ่อนซ่อนแต่มันสิตายตอนคนหนีแล้วเดี๋ยวนี้
จะไปสิว่าไหนกันคะแนน
เอ้ยจักเพสิคนไหนหมามันก็สิมายองบาดเนี่ย
คะแนนรับสีขานั่นมันสิหมุอันนั้น โอ้โหจะเมื่อยแล้ว แค่แล้วเมื่อยแล้วก็สิ
นี่
ฮะ
มันว่ามันบ่ฮู้จักกับกับเขา กูด่าซะ
เมื่อวานเมื่อวานสาวอาหมานเด้อมาขึ้นน่ะ สาวอาฮอตเป็นฮอต
เป่าไปเลยต่อ
โอ้อีหลี
ใครห้ามไปได้เด้อต่อไปเลยเด้อ บอกไปเลยเด้อจ้า
ฮอตแห้ง แบบผู้เบาซี่หาคนลุ่มอ่ะ ลุ่มขอเบอร์เด้อมาขึ้นน่ะ
ว่าเสียคนดูข้อมือ
ยังกังเว้นเป็นคนละคนน่ะ
คือบ่ว่าลุ่มตี
ว่าเสียคนดูตี
หาคนลุ่มลุ่มหยัง
ลูกกระทืบ
ลุ่มตี
ซับอาซับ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 ให้มันแตกเบิดนี่เอามาซับกันน้ำ
อันนี้อีหยังนี่ปลูกอีหยังนี่
ถ้าได้ปลูกสิซับมันซื่อๆเบิดแล้วก็ซับ
อันนี้ผักหยังส่วน
อันนั้นพัก พักกาด พักเอียงวะ
ผักกาด
ชื่ออะไร
ปั๊มคือขึ้นหลายค่ะ
ตัวนั้นผักกาดตัวนั้นกับผักกาดตัวนี้ผัก เออผักเอียงว่าผักกาดที่มันเป็นเขียวๆฮะ
สกัดโซน
บอ บอ ผักกาดอันนี้ใหญ่
มา
คล้ายๆผักสลัด
ผักหยังวะ
แต่มันเป็นผักกาด
สกัด
สีเขียว
ไป ไปเก็บเอาผักกาดจ้อน ผักกาดเมื่อเด้อ เออเอานั่นแหละ
อากาศนะลูก
ถ้าตัวนี้บ่
เด็ดเป็นบ่
เก็บมาแต่ตลอกมันลูก
เอาแต่ตัวเป็นดอก ฮะ
เอาตัวหลอก
เออบ่แม่นผัก นี่เอาตัวเป็นดอก
รู้ว่าพักกลางช่วงกลางช่วงกลางอิหยังตัวการจอม
<laughs>
กาดดอก
บ่ บ่จักแล้ว
กวางตุ่มมา พักกาดจอม
นี่นี่
เอาพี่เอา บ่ต้องเก็บดอกเดี๋ยวลุงเก็บเองก็ได้
เออมา ให้ลุงเก็บเอง
เดี๋ยวลุงเก็บเองก็ได้ นั่นเอาไม่เอาดีๆเออเดี๋ยวลุงเก็บให้
พัก เก็บไฟนะ พักเป็นกับนี่ นี่นะพักเป็น พักพัก บอบเก็บ บเก็บก็เก็บ อ่า บเก็บก็เก็บ
เอาสายปานเอา ฮะ
ต้องใช้ปั่นได้กู
เก็บไปใส่ต้มมี
ไปได้ได้กูอ่ะ มาแบ่งกันแน่แบ่งกันแน่
อย่าเฮ็ดมุนเด้อ
เออ
อย่าเฮ็ดของลุงมุนเด้อ
โอ้จับปกปจ้าจูตา มันสิบาทมันสิบาทมันเป็นหยา มันสิขั้นใช่มันสิ หยา อ่า
ไป เอาถุงไปใส่ไปไปเอาถุงใส่ เอา ไปเมื่อห้าบาน จังมาหาสายปานไหม มันสิคำทางเฮา เอาถุงไปถุงอยู่ในเฮือน
ต้องไปไล่จ้ะ
พ่อแล้วบ่เก็บหน่อยแท้
พอแล้ว ซ้ำนั่นล่ะ ไป
ใจ
เอาสิเอาไว้ใส่นี่
เดี๋ยวเราเก็บเอาไม้ตัวนี้ไปฝากเอ้ยคิง ฝากให้ดิ้งดิ้งลูก
ไปถือเอาขิงไปเมื่อเฮา
เมื่อไหร่
เอาแนวขิงมาส่ง
อ่า เอายังมาส่ง
ไข่พะโล้กับ พะแนงหมู
บ่
ไป
สวัสดี
เพิ่นอยากมาแต่เที่ยง
มาคราวเดียวนึงเนาะผมม่วนนะฮะ
เออ พี่มาทางขัวพี่ เอาแนวกินมาส่งซื่อๆ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ลูกเอาของกินมาส่ง
เอาพะแนงหมูมาส่ง หุงข้าวกินน่ะ แม่กับบ่าวน้อยกับอีพ่อเราวานเขาเมื่อแล้วแม่เมื่อแล้ว บ่บ่เมียถามว่าเอาของเมื่อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปสิพาน้ำขิงเมื่อได้บ่าตะเวนตกผู้แล้วพี่น้องเอ้ยพาน้ำขิงเมื่อทางเรียนไอ้โรงเรียนมันต่างหลางเนาะทางคีรีคำหยาดอยู่ทางพี่น้องเจ้าหาปลายามแลงพอดีขาขามบ่ได้ย่างขัวเนาะพี่น้องมากับครูวงพอสติเพิ่นเลิกเรียนพอดีเพิ่นขี่เรือข้ามก็เลยข้ามนำเพิ่นแต่ย้านแต่ย้านเด้พี่น้องรถจักรข้ามนี่เขาเจ้าผมน่ะบ่กล้าขี่ข้ามเลยมันขัวมันบ่แจบมันบ่แน่นเนาะพื้นบ่แน่นส่ำแก่งโคแก่งโคนี่ขัวนี่แบบบ่ค่อยติงอะซ้ำนะพี่น้องบ่ได้ยินเสียงอีดแอดอีดแอดซ้ำไปพี่น้องไปเรือนไปกินข้าวแลงนำกันกับพะโล้ขาหมูกับไอ้พะแนงครับคลิปเฮ็ดแนวกินไปเบิ่งนำคลิปเบิ่งนำแม่น้ำขิงเด้อครับพี่น้องตัดภาพมาเช้ายามเช้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะ <laughs> บ่ลืมปิดคลิปครับพี่น้องมาแต่บันตังหลังเอาแนวกินไปส่งเรือนบ่าวไหนบ่าวสุกเนาะส่งอีแม่โดนๆเทื่อนะครับได้กินอาหารไทยแบบแท้ๆเนาะที่เป็นพวกพะแนงพะโล้อิหยังจั่งซี้นะครับพี่น้องได้กินเทื่อเนาะเพิ่นก็ฟ้าวไปหุงข้าวบ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บนะครับบ่ได้บ่ทันได้ถามเนาะแต่ว่าอยู่เรือนบ่าวดอนกินสองสามเทื่อแล้วบ่าวดอนกับแม่น้ำขิงเพิ่นมักไอ้พวกแกงกะทิพวกแกงหยังเนาะแนวคนไปเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วที่นี่แบบมันไปเฮ็ดโดนเนาะไปกินข้าวกงข้าวแกงจั่งซี้พี่น้องมันก็เลยแบบแบบว่าติดเนาะคือจั่งผมกินอาหารญี่ปุ่นตอนเฮ็ดงานอยู่เรื่อยๆจั่งซี้ แบบโดนโดนเทื่อกินมันก็คิดฮอดเดะพี่น้อง แบบว่าคิดฮอดอาหารนะ ถึงแบบว่า เออ ตอน ตอนเรากินคุมื้อคุมื้อเราก็เบื่อนั่นแหละ แต่ว่าแบบว่าเรา เรา อ่า บ่ได้กินโดนน่ะ เราก็สิคิดฮอดรสชาติ สิคิดฮอดแบบ อ่า อาหารของเขาเนาะ เอกลักษณ์ของเขาน่ะครับ ก็คือกันน่ะครับ บ่ต่างกันดอกเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ ก็สิให้กินคุมื้อมันก็บ่ได้ มันก็สู้อาหารพื้นบ้าน อาหารที่เรากินอยู่คุมื้อคุมื้อบ่ได้เนาะ อาหารที่ ก็เอาเป็นว่าสั้นสั้นก็คือของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนมักล่ะพี่น้อง แม่นบ่ ของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนมัก โดนโดนเทื่อกิน กินได้นะครับ หวนให้คิดถึงความหลังเนี่ย มันกินได้ แต่ว่าพะแนงนี่ก็คือเป็นอาหารขึ้นชื่อของ ของประเทศไทยเลยเนาะครับเนาะ พะแนงเนี่ย พะแนงผัดไทยต้มยำ ต้มยำกุ้งเนาะ แล้วก็ต้มข่าไก่เนี่ยก็คืออาหารแบบ ทั่วโลกต้องรู้จักนะครับ ทั่วโลก ทั่วโลกก็รู้จักหลายนะครับ พวกอาหารที่ผมกล่าวมาเนาะ แต่ว่าพะโล้ขาหมูนี่ก็คือเฮ็ด เฮ็ดแบบว่า เออ มัน มันบ่มีผักคะน้าพี่น้อง ผมก็เลยไปเก็บผักไอ้กะจ้อนนะครับ ทางลาวเพิ่นเอิ้นผักกาดดอก บ้านเราเอิ้นผักกาดจ้อน แล้วก็เอิ้นผักกวางตุ้งเนาะ ผมก็ไปเก็บอยู่ไอ้ของแม่สายป่านแหละ มาใส่ข้าวขาหมูก็แซ่บคือกันเดะพี่น้องผมว่า แบบว่าเอามา อ่า ลวกลวกใส่น้ำ อ่า ใส่น้ำขาหมูน่ะ น้ำพะโล้น่ะ ก็เอามาตัดคือคะน้านี่ ใส่แทนคะน้า เพราะว่าผมลืมคะน้าครับพี่น้อง ผมว่ามันก็แซ่บเข้ากันได้อยู่พี่น้อง นั่นล่ะ ก็เอาในคลิปนี้ก็เอาแนวกินไปส่งบ้านต่างหลางเนาะ เพราะว่าผมเฮ็ดอยู่บ้านนาใน ก็เลยเอาไปส่งให้อีแม่เลาซิมนะครับ พะแนงกับพะโล้ ว้าย หลายคนก็ถามว่า เออ บ่าวต่อกลับมื้อใดนะครับ ประมาณวันที่สามสิบนะครับพี่น้อง บ่สามสิบก็สามเอ็ดยามมื้อเช้าเนาะ สิข้ามนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าหมู่ลงมาแต่เวียงอยู่นะครับ หมู่ลงมาแต่เวียงจันทน์มื้ออื่นนะครับ บ่ได้ข้ามไปไทยนำดอก แต่ว่าบ่ได้พ้อกันโดนเนาะครับ บ่ได้พ้อกันสองสามเดือนแล้ว ก็เลยสิท่าหมู่ก่อนครับ เอาล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ สำหรับ อ่า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ ณ โอกาสนี้นะครับพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame ไปนำเด้อพี่น้อง <coughs> มีหยังก็คอมเมนต์มาเว้าจากันได้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย